น้องเฮ้ย
ร้องไห้ทำไมอะคะ
ไม่ได้แล้วเพราะว่าแม่แหวนเป็นคนชัดๆเลย
ฟ้องสื่อลูกฟ้องสื่อโซเชียลอ่ะ
อ๋อเหรอคะ <laughs>
สื่อโซเชียล ของโซเชียลอยู่ฟ้องโซเชียลฟ้อง FC อยู่ฟ้อง FC อะไรนะลิสา
สวัสดีค่ะ
Rada Risa
วันนี้อยู่ช่องกระดาดาแอนดิสานะคะ
อ๋อแล้วปกติอยู่ช่องไหนคะ
ปกติช่องไหนลูก
ช่องพีพีวันนี้คลิปค่ะ วันนี้จะมาเล่นกับลิสาระดา
<laughs>
อ้าว
ชมวิวกันทำไมไม่รักน้องนะ
คือ
ลิสา ลิสา นางลิสาว่ายน้ำเหรอคะ ไหนว่าทำไงตีขาทำยังไง
ยายตัก
เดินไปทำไมลูก
โอ้พี่ระดาโชว์ตีขาไหนโชว์ยังไงนะ
ไหน โชว์ตีขาไงไหนโชว์ตีขาเร็ว
อ๋อไม่ใช่ละ
เฮ้ยตีขาแบบอย่างนี่ไหนก้มหน้าตีขาเร็ว
ไหนก้มหน้าตีขาทำยังไงคะ
ดิ้งดิ้ง
นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ
ป้าหนูเลย
สวยงามสงบ
ฟ้องโซเชียลยังฟ้องโซเชียลยังฟ้อง FC ยัง
เป็นอะไรคะ
ฟ้อง FC ยัง
ดูพี่รถบ้านสวีทกัน หนูไม่ยอม
ฟ้อง FC
ลิสาทำอะไรคะ ตีขาเหรอไหนตีขายังไง
ดึงดึง เจียว ซียู อะไรคนมันก็เยอะ
โอ้ยดำน้ำเป็นด้วย
เอาเลย
เยี่ยม
โอเค ดา
ลิสาน้องลิสาตีขาค่ะตีขาทำไงคะ
ไม่จง พี่ติ๊บ เอาไม้พายเลยหน่อยดิ ไม้พาย ไม่พาย
หรือว่าขึ้นลำเดียว
อยากจับเขาไม่เคยจับไม้พายมาก่อนเลย
เนี่ยใส่รองเท้ารองเท้าคุณแล้ว
ซ้าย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 
โอ้ยมารับหนูได้แล้วขอจับไม้พายได้ไหม